จินเคลื่อนไหวแล้วแหละค่ะ เรียกได้ว่าเจ็บทุกฝ่ายเหมือนว่าความสัมพันธ์ไม่มีวันเหมือนเดิมสำหรับสี่สาวหนิง กระแต เม และเป้ยปานวาดหนิงออกมาร่ายยาวพรั่งพรูความในใจเจ็บทุกครั้งที่อ่านความคิดเห็นของหลายคนที่ด่าว่าหนิงทั้งๆพวกเขานั้นไม่รู้จักเราเลยเพียงแค่อ่านข่าวโดยไม่รู้ความจริงก็เกลียดตามกับล่าสุดนี้นะคะต้องบอกว่าออกมาล่ายาวให้ได้เห็นกันละค่ะสำหรับเรื่องราวนี้นะคะยังไงก็ตามเนี่ยทางด้านของสามีอย่างจินธรรมวัฒนะก็ได้ให้กำลังใจภรรยาสาวว่าช่างมันนะอย่าไปสนใจใครจะว่าอย่างไรยังไงหนิงก็คือแม่ที่ดีที่สุดภรรยาที่ดีที่สุดและเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับหลายๆคนและเห็นค่าล่าสุดใน IG ของจินเองก็ออกมาโพสต์ถึงชีวิตครอบครัวของเขาตอนนี้พร้อมระบุว่าอยากจะขอเขียนอะไรสักหน่อยครอบครัวเราตอนนี้มีความสุขมากๆมีแต่คนรอบข้างที่ดีที่รักเราและโคตรดีใจเลยที่คนรอบข้างทั้งหลายเป็นคนจริงใจไม่มาปั้นหน้าใส่กันมีแค่นี้ก็พอแล้วใครทำอะไรไว้มันรู้แก่ใจแค่นี้ละจบนะเพื่อนกูเยอะญาติกูดีอย่ามาทำให้เมียกูเครียดจากนั้นก็โพสต์ดังกล่าวหายไปจากหน้าไทม์ไลน์ยังไงก็คงต้องรอติดตามเรื่องนี้กันค่ะ